กลัว กลัวกันหมดอ่ะ
เห็นไหมต้องไม่มา
น้องน้องไปไปวิชาการแถวนู้นใช่ไหม
น้องเบสไหม
ไปอู้เรื่อง
เโอ้ยยังไม่จะมาพา
เกิดมาไม่เคย ชอบบัชชา
โอ้ย
โอ้ยชอบ
พอเลิก
สุดยอด
ลง YouTube หมด
สายนี่
ลง YouTube ให้หมด
ลงยูทูบหมดละ
สายมโนเลย
ไม่เอา
ภาษามาก
แก
ให้ให้
โดดหอยังไม่เสียวเท่านี้เลย
มีกล้องมาไหมไม่มีสักตัว
เยอะ
ที่ราบ ที่ราบเชิงเขาอันงดงาม
เนี่ยถ่ายสวยเนี่ย
หาตรงนี้
ตกไปไหม
ตรงนู้นนะ
จับไว้หน่อยนะ ไปรูปไหนรูปไหนวะเนี่ย
เนี่ยไปยืนถ่ายตรงนู้นหน่อยนะ
ใช่ไปถ่ายตรงนู้นใช่ใช่
ทำ ทำตัวอักษร L O
L O V E
E
เอาเลยไปตรงนู้นเหรอ
ถ่ายต้องถ่ายจากมุมนี้นะครับตรงนี้สวย
โอ้โห
ไปไหนไกลเขาอยู่ตรง
ถ่ายไหนอ่ะ
จอมอนี่ดิ